สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ พี่น้องมองไปสุขุทุกคน วันนี้มีโอกาสได้มา
ให้เขาลิปสติก
พี่กระเทยแถวเนาะ ได้มีโอกาสได้มาถ่ายช่วงส่งน้องขึ้นรถนะคะวันนี้
กระเป๋าดำ
เอาสิขี่รถคันนี้บ่มื้อนี้
วันนี้ออกรถใหม่แล้ว นี่
รถอะไร
ฟอร์จูเนอร์
เออ นึกว่าสิฟอร์นิเจอร์
นี่ยังไทยใหญ่ไทยเขียว ไทยใหญ่
อายุรถในวัดไม่จอดถึงไม่จอดข้าง
โมเมน
ไอ้แน่เห็นว่าเจ้าของในพ่วงบอกใหญ่ขนาด
โอ้ยพ่อก็ได้
พ่อได้พ่วงซ้ำหนีหนึ่ง
มือพ่อได้ดีพ่อก็ได้อยู่ มานา
มันอะไรสมือ
เขากำลังสั่งเนื้อสั่งตู
มันก็สร้างโพดมันสร้างได้แปดสิบชั้นแล้ว แบ่งพ่อบ้าง
ของแม่
แปดสิบสั้นนี่ร้อยละเด้ อันนี้ร้อยละเด้
ร้อย
อันนี้แปดสิบ ร้อยสั้นแล้ว
สั่นแล้ว
เจ้าของสั้นเดียวท่านน่ะ
บ้านได้ตั้งเสาอยู่
เสาแล้วมีปองพอ
ไอ้เขา
ได้เสาเดียว
เขาเขากำลัง
ได้เสาเดียวนั่งนี่
ทั้งสางและสางโต เห็นเหี้ยในเสาเดียวไหม
เออ
สูงสูงจุดหลุดขึ้นมาเนี่ย
เพื่อนเขาสั่งตึกเนาะ
เจ้าของสั่ง
ได้เสาเดียว
ทรงยุโรปนี่
เออ
แบบอนันต์โบอนันต์นา
เออ คอนโดเดียวคอนโดเดียว
ๆ
สตาร์ทรถแม่
กินกันระบอก
อาบแล้วกินแล้ว
ตัวให้เล่าอันผู้เมียคอน บ่คือบ่หูเมีย
คนขับรถดันหลังกับผมตื่นมาหัน
ครับ
แล้วคนขับรถคุณก้าล่ะ
อ๋อตื่นแล้วโงยแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ตื่นแล้วเรียบร้อยทางนั้นนะ
ขี่รถเท้าไปหาสตาร์ทล่ะ
เอา นี่หมองนางมาแหละว่ามันไม่ได้อ่าน
ไฟ
โอ้ย นางได้อยุบอล่ะ
นางว่าไหนอยู่พอรถน้องมานะแหม
เป็น
<coughs> พี่ประตูเขาอะไร
ไม่ออกรถบ้านมากกว่าพวกเรา
ไปกับพ่อวัดนี่ เกิดอะไรขึ้นทำไมน้องมานะได้ไปกับพ่อวัด
ลักขึ้นรถเกิดอะไรขึ้น
รถไทย
ลักขึ้นรถ
รถไทยนี่รถคนนี้เขาก็นั่งข้างหลังคือรถเขา
คือคือ
คืออย่างคืออย่าง
อันโกยทโยมไหม
อ๋อ
โอ้
อันพี่ในนอนพี่ขาวไหมเป็นหลังหลังเรียนโกยว้ามา
หมาหรือยัง
มาครับคนนี้
บายบายเด้อบายบายเด้อพ่อเด้อเจอกันนะคะเจอกันนะ
เอาก็ในหัวกันนะ
เอาพี่น้อง
เอาคนยืมไว้เหรอ
เออคือเห็นอันโพสต์นึกว่าเสียบางยีมาเห็นโพสต์อยู่อัน
เอาคือ เขาลงกรุงเทพ
เอาไม่ดี
นึกว่าโพสต์อยู่ในรถนึกว่าเจ้ามันมา
ไปละเอ็ดดี
เมื่อไหร่
ไปละเอ็ดที่สี่
แล้วเอ็นไปไซต่อบัดนี้
ที่จะเจ็บบ่
อ๋อแล้วเอ็กซ์จะเสียใจ
แม่ เอามันก็ไปหยอกไงเอาตังค์กับว่าได้อยู่แหละตังค์อยู่บ้าน หยอกก็ยัง
กำลังมึนกำลังจะสร้างขนงามงาม
อ่า
คนกำลังขาดครับ
กำลังพัดคนมันบ่
เอาให้พ่อมันนี้ก็ได้
เพิ่งกินเถื่อนรอยัลคานิน
อืม
ขนเหลี่ยม
ใช่
งามแฮง
ไอ้ให้พ่อมันนี้ก็ได้เอาเป็นน้อง เอาอีหยัง
บักหยองมันว่าคือกันเคยมามันสิเป็นตายาก
มันบ่ได้เคยมาเนาะ
เอออีหยองต้องอยู่บ้าน
ย่านมันตื่น
โอ้แม่
เล่นก็เหมือนอีหมูไรหมูมันตัวใหญ่
อันมันเล่นน่ะเล่นได้อยู่แต่ว่ายามแบบว่าเรา ไปนอนรีสอร์ทอิหยังซี้นะมัน
อีหลีมันยากนำไปนอนจั่งซี้ล่ะ
รักเอาไป
ถ้าตัวบ่เคยนั่นมันสิร้องเดะ
ย้านมันเห่า
แต่อีหยือนี่อื้อบ่มีเสียงจักเม็ด
ดีใจว่ามีเสียงเนาะ
บ่มีบ่มีเลย
แล้วก็กระดิกโตกระดิกหาง
เรานอนนำก็คือนอน
อ๋อ
นอนอยู่เทิงตอกก็นอนขึ้นรถก็นอนตัก
อ๋อคือกัน
ยิงรถพออย่างเขาจะไปแล้ว
ขอโทษครับ
โอ้
เอาข้อใส่อยู่เลย
นะ
กด
เอากระจกขึ้นบ่ เอากระจกขึ้น
กดกระจกขึ้นได้
อ้าวบอก
<laughs>
ไปพี่น้องพอกัน
โอเคค่ะค่ะเอ็มซีนะคะ
เจอกันนะ
บ๊ายบายอยู่นี่ละ
วอ
เข้าไปแล้วค่ะ
เอา
ไอ้เข้าไปแล้ว
เอาเขาลาไปแล้วติ
เข้าไปบนแล้ว
ตาแต่คุย
เขาว่าถามไว้นะ เจอกัน ปะ
ตาแต่คุยทางน่ะ
รถเขาที่ใส่เขาก็บอกมีรถเขา
ไปเบิดแล้ว
โอ้ยทางนี้ก็ทางออกแหม
เอารถพ่อจะถอยได้ไงน่ะ
เนี่ยค่ะเมื่อนี้ได้มีโอกาสได้มาถ่ายนะคะ ช่วงนี้เป็นเว้นกวาดขยะ อาจจะลอยมาแน่บ่ได้ลอยมาแต่ว่าเมื่อนี้บ่ได้กวาดค่ะเพราะว่า
ไป
เอาไปทำไมบอกแล้ว
ไปทำไม
รถข้างหลังรถข้างหลัง
มาทางไฟ
โอ้ยเมื่อวานนี่แม่นบ่อันเมื่อวานนี่อันเลี้ยวทางอันสิมาขอนแก่นบ่เลี้ยวไปปุ๊บก็เลยจอดรถข้างหน้าจอดก็เลยจอด ข้างหลังยังได้ถอยมาบักโดนก็เลยบีบแตรก็ป๋อใส่บีบบีบแบบยาวเลย
เมื่อกี้ก่อนมั้งของ
เออมันเป็นรถกระบะป๊าดเกือบถูกชนอีกรอบนึงเอาอุ้ยสิว่าซวยอิหยังคักแน่แต่ฉันว่าบีบก็เลยป๋อมันสิใส่เกียร์ถอยแล้วแต่ว่ามือทางนี่คือไปแล้วค่ะบีบแตรก่อนสิมาใส่เกียร์ถอยบ่ทันเขาดอกต้องบีบแตรใส่เขาก่อนเมื่อวาน มามาเดินทาง bye bye เจอกัน จะไปถ่ายให้มัน
ที่เป็นรถตัด
ครบนาที ฮะ
รถตัด
สีบุญเรือง สีบุญเรืองน่ะจะมีรถตัดอยู่นะ ไปซื้ออุปกรณ์บ่ อุปกรณ์ทำอะไรเบิด เอาพี่น้องนี่ราคามือนี้มีโอกาส เพราะว่าวันนี้เวรกวาดขยะก็คือข้างหน้ามันมีคนกวาดแล้ว แล้วเราก็เลยไม่ได้ทำ เราทำแต่ด้านหลังนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ ไปถ่ายน้อง ช่วงนี้เป็นเวรเวรเวรกวาดขยะนะครับหน้าเวที เวรจะถึงวันที่สิบห้า ของทีม A นะครับ เป็นเวรวันถึงวันที่สิบห้า ก็เลยมีโอกาสได้ วันนี้ส่งน้องมานะนะคะ ยังไงก็เข้ามาดูคลิปหน่อยนะคะ บ่มีหยังค่ะมื้อนี้ เอามาถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะเป็นจั่งซี้ พนักงานเก็บเต็นท์นะคะ น้องๆที่รับจ้าง เก็บเต็นท์ก็เก็บเต็นท์ค่ะ อั่นผู้ใดรับจ้างขึ้นลังก็ขึ้นลัง ใครขยัน ใครขยันทำงานก็ได้เงินนะครับ อยู่นี่ ใครขยันทำงานแบบ โอ๊ย วีกหนึ่งเป็นหมื่นพู้นเดะ เขาหาได้ คนที่ขยัน นี่คือจั่งรับจ้างกางเต็นท์หมอลำเขาก็จ่าย เป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนแล้วแต่จะตกลงกันนะครับ ส่วนขึ้นลังลงลังก็เป็นวีคนะครับ ก็จ่ายเป็นวีค อ้าวพี่น้องก็จะได้พาไปรถแล้วบัดนี้ เจ๊ปอใส่ตื่นไปบุ น่าจะตื่นแล้วล่ะ วันนี้เราไปที่ศรีบุญเรืองนะครับ ศรีบุญเรืองหนองบัวลำภู บรรยากาศดีครับวันนี้ อยู่ริมหนองครับมื้อนี้ นี่ มักถ่ายตอนเช้าบรรยากาศจั่งซี้ล่ะค่ะ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้น แสงมันสวย ช่วงนี้จะเริ่มกลับมาถ่ายคลิปแล้วนะครับ ช่วงนี้ อั่น ผู้ใดหนีไปไสก็ฟ้าวคืนมาแหน่เด้อจ้า คืนมาเบิ่งช่องให้แหน่เด้อ เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ ยอดวิวมันน้อยก็บ่เป็นหยัง เริ่มเหมือนเหมือนแล้วเหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่ก็ ต้องสู้ครับ เพราะว่าห่างหายไปเป็นเดือน ที่หายไปก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ มันเหนื่อย ออกงานทุกวันเราต้องพักผ่อน มันก็เลยแบบ โอ๊ย ฉันขอพักผ่อนก่อนดีกว่า เอาฉันเอาร่างกายก่อนจั่งซี้แหมครับพี่น้องว่า ถ่ายคลิปจั่งซี้มันบ่ค่อยได้นอนเดะ มันพักผ่อนน้อย เราก็เลยแบบ อุ๊ย เต้ยลาแล้วเราก็เก็บของขึ้นรถเลยจั่งซี้แหมครับ ต้องการที่จะนอน ต้องการที่จะพักผ่อนจั่งซี้ ก็เลยห่างหายไปเกือบเดือน บ่ได้ผิดกันบ่ได้อิหยังเดะครับที่บ่ได้ถ่าย จะเดินไปรถแล้วนะครับ อ้าว คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแหน่เด้อพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบาย